สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดี AI สวัสดีคุณพี่มาร์คนะคะ ฝนตก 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 ฝนตกปานใดตุ๊ข่อยก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์ คอนเทนต์ส่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า บ้านเฮาฝนย่อยพอแซะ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  แซะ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 นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศฝนตก ตกบ่แฮง ตกลิ่นๆ ตกซอแซะซอแซะ บ้านหมู่เพื่อนๆ ตกบ่น้อทางพุ้น บ้านยายออนตกนะคะ ตกก็บ่ได้ตกแฮงดอกเพื่อนๆ จ๋า แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดคอนเทนต์ส่ง แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ก็ต้องกั้งฮ่มจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดคอนเทนต์ส่ง เฮ็ดคอนเทนต์ส่งพี่มาร์คเฮาเนาะ เพื่อนๆ ฝนตกก็ต้องเฮ็ดเด้อ ฝนตกก็เฮ็ด ฝนบ่ตกก็เฮ็ด เฮ็ดทุกยาม 30 นาทีเฮ็ดเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า ชั่วโมงหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้ แม่นบ่ เพิ่นว่าทำลงไปเลย คอนเทนต์อะไรก็ทำไป นี่ยายอ่อนเนาะ ตั้งฮ่มเฮ็ดคอนเทนต์เด้อจ้า ฝนตกแล้วก็เฮ็ด ฝนบ่ตกแล้วก็เฮ็ด ทำคอนเทนต์เรื่อยๆ เฮ็ดไปพี่น้องเฮา ครีเอเตอร์ เกิดมาเป็นครีเอเตอร์มันก็จั่งซี้ล่ะเนาะ <laughs> คนเป็นครีเอเตอร์แม่นบ่ คนเป็นครีเอเตอร์ต้องทำงานตามระบบ แม่นบ่เพื่อนๆ บ่แม่นว่ามื้อนี้ข้อยบ่ลงก็ได้ดอก มื้ออื่นข้อยบ่ลงก็ได้ดอก แม่นบ่ ผู้ลางคนว่าบ่ลงอยู่เดือนหนึ่ง ขึ้นเสย ว่าคุณทำได้ดีมากว่าซั่น แม่นๆ อยู่ติพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฝนตกถืกหน้าข่อย <laughs> ทำคอนเทนต์จ้า คอนเทนต์ฝนตก ฝนตก ตก ตก นี่รินแซะแซะแซะ ดูอากาศ อากาศครึ้มครึ้มเลย อากาศครึ้มครึ้ม เพิ่นสิว่าเฮาเป็นบ้าเนาะ แม่นผู้ใดว่าจั่งใดก็ซ่างแม่นบ่ เฮาบ่ต้องไปสนคน เขาบ่เฮ็ดคือเฮา เขาก็ว่าเฮาเป็นบ้า แม่นบ่เพื่อนๆ โอ้ย ฝนเขาย้อยเข้าตา <laughs> แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า เขาว่า โอ้ย มีแต่ผีบ้าล่ะ <laughs> ผีบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็หัว อยู่ผู้เดียวก็เว้า <laughs> สวัสดีเพื่อนๆ นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ จ้า พุ้นเอาคอนเทนต์สวยๆ มาฝาก โอ้ย ฝนตกถืกหน้าปัดโทรศัพท์พอดี <laughs> ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ทำไป ได้บ่ได้ตอนนั้นเฮาจะเพิ่มไปซีเรียส จักหน่อยเพิ่นก็ให้เฮาคือเก่าล่ะ เพิ่นก็นับไว้นับไว้ แม่นเฮาว่าแต่เพิ่นเปิดการมองเห็น จ้า วันนี้ยายวันมาเปิดการมองเห็นนะคะ เพื่อนๆ พุ้นน่ะ ข้อยกั้งฮ่มพุ้นน่ะ เฮ็ดคอนเทนต์ ข้อยกั้งฮ่มพุ้นเด้พี่น้อง ฝนตกปานใดข้อยก็บ่ได้เซาเด้ เพราะว่าข้อยสร้างคอนเทนต์เนาะ ครีเอเตอร์นะคะ มื้อนี้ดอกไม้ข้อยคือจั่งดอกน้อยแท้วะ ดอกเล็กๆ เลยนี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เอาความสวยมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ทุกคน ความสวยมาฝากกัน คันเฮาเห็นมันงาม เฮามันสวย เฮาก็อดบ่ได้ เฮาก็เอาความงามๆ ความสวยๆ มาฝากกันเด้อเพื่อนๆ มะนาวกะดกดกดก มะนาวลูกดกๆ นะคะ นกมื้อนี้มันมากินบักเขียบข่อยหมดนี่ มากินก่อนเจ้าของแล้ว นกนี่ก็ได้เนาะ นกนี่ลาวมักกินบักเขียบก่อนเจ้าของอีหลี มะนาวลูกสวยๆ นะคะ มะนาว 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 มีแต่ลูกสวยๆ ค่ะ บักเขียบข่อยก็มีแต่นกกินพี่น้อง คนบ่ค่อยได้กิน มีแต่นกกินเนาะ <laughs> สวยๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้เข้ามาติดตามและรับชมจ้า